ผมมีคดีนำเสนอครับ เป็น conspiracy เป็น conspiracy เรื่อง The Satanic Panic ครับ ให้คุณวินจินตนาการตามเลยนะครับ
มา
ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ คดีนี้เป็นคดีที่ซับซ้อนและถกเถียงกันมากที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยครับ มันคือคดีของ แม็กมาติน Preschool ครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นเมื่อคุณจูดี้ จอห์นสัน คุณแม่จากเมืองแมนฮัตตันบีช รัฐแคลิฟอร์เนียครับ สังเกตว่าลูกชายวัยสองขวบของเธอ สงสัยว่าเลบักกินครูผู้ช่วยที่โรงเรียนแม็กมาตินทำการล่วงละเมิดทางเพศลูกชายของเธอวัยสองปี
โอเค
อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะคุณวิน แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ที่ยืนยันข้อกล่าวหา แต่ก็ทำความกังวลเนี้ยของเธอเนี่ยก็ทำให้มีการสอบสวนครั้งใหญ่เลย ที่เราต้องอธิบายก่อนว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปที่คุณจูดี้จอห์นสันเนี่ยเอามาใช้เป็นข้อที่บอกว่าลูกชายของเธอมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือมีความหวาดกลัวเมื่อถูกทิ้งไว้ที่โรงเรียน มีปัญหาการนอนหลับ มีอาการปวดปัสสาวะที่แบบผิดปกติ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คุณแม่เนี่ยจูดี้จอห์นสันเนี่ยเชื่อว่าลูกชายของเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ